ก็สำหรับตัว SAV นะครับก็ เป็นบริษัทในกลุ่มการบินนะครับเรามองว่ามีความน่าสนใจเนี่ยก็คือของตัว SAV เขานะครับเขาเป็น Holding Company ธุรกิจหลักเนี่ยก็จะเป็นการให้บริการจราจรทางอากาศในประเทศกัมพูชานะผ่านบริษัทย่อยนะครับ สำหรับตัว ธุรกิจ การให้บริการจราจรทางอากาศที่กัมพูชาเนี่ยตัวบริษัทย่อยของ SAV เนี่ยเขาได้สัญญาสัมปทานเนี่ยสี่สิบเก้าปีนะครับก็ตั้งแต่ปี สองพันสอง จนถึงปี สองพันห้าสิบเอ็ด เลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราขอข้ามมาพูดถึงตัวราคาเป้าหมายก่อนนะครับ เราประเมินราคาเป้าหมายของตัว SAV เนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบห้าบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์นะครับก็ประเมินด้วยวิธี ดี ซี เอฟ ดับเบิลยู เอ ซี ซี เนี่ยที่ แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถ้าคิด convert มาเป็น implied พี อี เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสาม เท่านะครับดูตัวเลขก็อาจจะดูค่อนข้างสูงนะครับแต่ว่าเราก็มองว่ามันก็อาจจะมีความเหมาะสมนะเพราะว่าถ้าไปเทียบกับบริษัทที่ทำธุรกิจ คล้ายคลึงกันนะก็คือการให้บริการจราจรทางอากาศที่ประเทศอิตาลีเนี่ยเขาซื้อขายเนี่ย พี อี เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบแปดถึงสามสิบห้า เท่านะครับซึ่งของตัว SAV เนี่ยจะถือว่าอยู่ในกรอบบนนะครับก็เราก็มองว่า ก็เนื่องมาจากตัว SAV เนี่ยเราประเมินว่ากำไรในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบหก เนี่ยจะเติบโตเฉลี่ยปีละประมาณ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็สูงกว่าของตัวบริษัทที่ให้บริการจราจรทางอากาศที่อิตาลีเนี่ย Bloomberg Consensus เนี่ยคาดการณ์ว่าจะเติบโตเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยอัตราการทำกำไรของตัว SAV ก็สูงกว่าตัวบริษัทในอิตาลีด้วยนะครับ ทีนี้กลับมาที่ความน่าสนใจนะครับก็สำหรับตัวผลการดำเนินงานเนี่ยของตัว SAV เนี่ยที่รับรู้ผ่านทางตัวบริษัทย่อยเข้ามาเนี่ยก็มีแนวโน้มเติบโตต่อเนื่องตามการเติบโตของปริมาณเที่ยวบินที่กัมพูชานะครับก็ปริมาณเที่ยวบินเนี่ยต้องบอกว่ามันรวมถึง นอกเหนือจากการขึ้นลงในสนามบินแล้วนะครับที่เขาให้บริการจราจรทางอากาศเนี่ยมันยังรวมถึงเที่ยวบินที่บินผ่านประเทศกัมพูชาด้วย SAV ก็จะได้รายได้จากการให้บริการในส่วนนั้นด้วยนะครับก็ในช่วง สิบ ปีก่อนที่จะเกิดโควิด สิบเก้า เนี่ย ตัวปริมาณจราจรทางอากาศที่กัมพูชาเนี่ยเติบโตปีละประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็มีการเติบโตต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ในช่วงโควิดก็ได้รับผลกระทบนะแต่ว่า หลังจากโควิดคลี่คลายเนี่ยผลการดำเนินงานก็ฟื้นตัวต่อเนื่องนะครับก็ ในช่วงของครึ่งปีแรกปีนี้เนี่ยมีกำไรสุทธิอยู่ที่ สองร้อยสิบ ล้านบาทเติบโต แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับอันนี้ก็เป็นไปตามการฟื้นตัวของเที่ยวบินนะครับแล้วก็รวมถึงในช่วงของปลายปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยเขามีการทำ ไอ พี โอ นะครับแล้วก็มีการนำเงิน ไอ พี โอ ไปชำระหนี้ก็ทำให้ตัวดอกเบี้ยจ่ายเนี่ยลดลงด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับตัวประมาณการของเราเนี่ยเราคาดการณ์กำไรในปี สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบหก เนี่ยอย่างที่บอกเติบโตเฉลี่ยปีละประมาณ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าค่อนข้างสูงนะครับ นอกเหนือจากตัวธุรกิจหลักที่มันเติบโตตามปริมาณเที่ยวบินแล้วนะครับเราก็มองว่าความน่าสนใจในระยะใกล้ๆนี้เลยเนี่ยก็คือหนึ่งเนี่ยมันมี upside นะครับจากปัจจุบันเนี่ยตัว SAV เขาอยู่ระหว่างเจรจากับทางรัฐบาลลาวนะเพื่อที่จะให้บริการจราจรทางอากาศแต่เพียงผู้เดียวก็คือทำเหมือนกับที่กัมพูชาเนี่ยซึ่งมีความน่าสนใจก็คือปริมาณเที่ยวบินที่ลาวเนี่ยพบว่ามีจำนวนสูงกว่าที่กัมพูชาเนี่ยสอง สูงกว่าที่กัมพูชาเนี่ยถึงสองถึงสามเท่าตัวนะครับก็ดังนั้นเนี่ยถ้าเจรจาสำเร็จเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเป็นบวกต่อผลประกอบการของตัว SAV เนี่ยอย่างมีนัยสำคัญนะครับซึ่งประเด็นนี้เนี่ยผู้บริหาร SAV ก็ระบุว่าน่าจะได้ข้อสรุปภายใน quarter สามปีนี้นะครับหรือว่าภายในเดือนกันยายนนี้เองนะครับก็ น่าจะรอลุ้นข่าวดีตรงนี้เข้ามานะครับแล้วก็อันที่สองเนี่ย upside เนี่ยก็จะมาจากที่เขาเนี่ยมีการไปจับมือกับ partner ชื่อแดนไทยนะครับเป็นการจัดหาอุปกรณ์ให้กับสนามบินปัจจุบันเนี่ยก็มีการเสนอ อุปกรณ์ให้กับสนามบินเนี่ยมูลค่าโครงการประมาณ สองพัน ล้านบาทนะครับก็อยู่ระหว่าง เจรจาก็คาดว่าจะได้ข้อสรุปเนี่ยภายในปี สองพันยี่สิบสี่นะครับแล้วก็สุดท้ายเป็น upside ที่จะเพิ่มขึ้นกับผลประกอบการเนี่ยก็คือ SAV เนี่ยต้องบอกว่าเขาเป็นหนึ่งในบริษัทย่อยของกลุ่มสามารถนะครับก็ทางกลุ่มสามารถปัจจุบันเขาอยู่ระหว่างปรับโครงสร้างก็จะมีการโอนธุรกิจ การจำหน่ายอุปกรณ์เรดาร์ ในกลุ่มประเทศ ซี แอล เอ็ม บี เนี่ยให้ SAV เนี่ยเป็นผู้ดำเนินการแทนนะครับโดยธุรกิจนี้เนี่ยมีมูลค่าประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย ล้านบาทต่อปีนะครับก็อาจจะเป็น upside ที่จะเพิ่มขึ้นมาในอนาคตได้นะครับดังนั้นเนี่ยภาพรวมเนี่ยเรามองว่า SAV เนี่ยค่อนข้างน่าสนใจนะครับผลประกอบการหลักเนี่ยก็ฟื้นตามปริมาณเที่ยวบินแล้วก็ยังมี upside โดยหลักเลยเนี่ยก็คือการเจรจารัฐบาลลาวเนี่ยที่จะชัดเจนเนี่ยภายในเดือนกันยายนนี้นะครับก็เราก็แนะนำ buy นะประเมินราคาเป้าหมายเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบห้าบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์นะครับ
ครับผมขอบคุณครับคุณโซ่ถามนิดนึงครับไอ้ตัว เครื่องบินที่บินผ่านน่านฟ้าของกัมพูชาหรือลาวที่จะได้ในอนาคตในสมมตินะฮะ เขานับตั้งแต่
ครับ
ที่บินเข้าไปในเรดาร์ของกัมพูชาเลยถูกไหมหรือว่าเฉพาะพื้นที่สนามบินที่ SAV เนี่ยให้บริการเฉยๆครับ
อ๋อครับก็จริงๆเขาจะมีการกำหนดกรอบถ้าเกิดพูดให้ฟังง่ายๆเนี่ยก็คือถ้าเกิดบินเข้าน่านฟ้ากัมพูชาเนี่ยเขาก็จะรับรู้รายได้เลยไม่ไม่จำเป็นจะต้องบินเข้าใกล้สนามบิน
ก็คือนับนับหนึ่งเลย อื
นับหนึ่งเลยใช่ครับ
ม ครับครับถือว่าน่าสนใจมากครับสำหรับธุรกิจนี้นะ
ครับ
แล้วก็สัญญาสัมปทานถ้าได้ที่ลาวนี้อายุนานเหมือนกันไหมครับสี่สิบเก้าปีเหมือนกันไหมครับ
ครับก็เบื้องต้นอันนี้ก็อาจจะเป็นที่เป็นความคาดหวังของทางบริษัทนะครับเบื้องต้นเขาก็คาดหวังว่าอายุสัญญาสัมปทานเนี่ยก็น่าจะอยู่ที่ราวสามสิบปีนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็คงต้องขึ้นอยู่กับการเจรจาปัจจุบันเนี่ยก็น่าจะมีการทำ เอ็ม โอ ยู ไปให้แล้วก็รอรัฐบาลลาวเนี่ยพิจารณานะครับ
มันมีคู่แข่งไหมฮะไอ้ไอ้ไอ้ที่ลาวอะครับที่ที่กำลังบิดกันอยู่เนี่ย
ครับก็อย่างนี้เล่าเล่าเท้าความนิดนึงนะครับก็คือเดิมทีเนี่ยมันมีผู้ประกอบการรายเดิมนะครับที่ให้บริการอยู่นะเพียงแต่ว่ามันผู้ผู้ประกอบการรายเดิมเนี่ยเขาจะมีปัญหาในเรื่องของอาจจะมีการทุจริตหรือว่าอาจจะมีการเรียกเก็บค่าบริการเนี่ยไม่ได้บ้างนะครับก็ดังนั้นเนี่ยรัฐบาลลาวเขาก็อยากจะหาผู้ประกอบการรายใหม่เนี่ยที่จะเข้าไปแก้ปัญหาตรงนี้นะครับซึ่งทาง SAV เนี่ยก็เสนอตัวเข้าไปนะครับว่าอยากจะให้บริการตรงนี้แทนนะครับซึ่ง ถามว่ามีคู่แข่งไหมเนี่ยจริงๆ ทางผู้บริหารก็ เปิดเผยออกมานะครับว่าไม่ไม่ได้มีคู่แข่งที่เข้าไปแข่งไอตัวไอไอดีลนี้เลยนะแต่ว่าต้องต้องยอมรับตามตรงนะครับว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ช่วงที่หุ้น SAV เนี่ยมีความผันผวนนะครับก็เรียกว่ามันมี เรียกว่ามีความกังวลหรือว่ามีข่าวลือเนี่ยว่าอาจจะมีคู่แข่งเนี่ยเข้ามานะแต่ว่าล่าสุดเราเข้าไปเรียกว่าสอบถามกับทางผู้บริหาร SAV แล้วเนี่ยเขาก็ยืนยันว่าปัจจุบันเนี่ยมีเขาคนเดียวที่อยู่ระหว่างเจรจากับทางรัฐบาลลาวนะครับ